บรรดาชาวบ้านนะครับช่วยกันสร้าง ศาลาให้หลวงตาบุญชื่นกันนะครับ โดยชาวบ้านทุกท่านเหล่านี้ที่มาช่วย ครับไม่มีค่าแรงกันนะครับช่วยด้วยใจศรัทธา แรงศรัทธา อันนี้เป็น ที่พักนะครับของหลวงตา บุญชื่นนะครับ และตอนนี้ก็ชาวบ้านครับร่วมแรงร่วมใจกัน ขนอิฐนะครับซึ่งเป็นอิฐเกล็ด นะมาทำทางเดินรอบบริเวณสระนี่แหละครับ เพื่อเป็นที่ทำสมาธิ คือเดินจงกรมนะครับ
อย่างนี้งานอยู่
ก็ดูกันชัดๆอีกรอบนะครับ ชาวบ้าน ช่วยหลวงตา นะ บูรณะรอบๆบริเวณที่พักท่านให้สวยงามนะครับ ด้านบริเวณรอบสระนี้ก็ จะทำเป็นทางเดินครับ เป็นทางเดินจงกรมครับเพื่อทำสมาธิ ด้านนี้ชาวบ้านก็ ช่วยกันครับ ตั้งเสาครับเพื่อที่จะทำศาลา เป็นที่พักร่มครับสำหรับ ญาติโยม ที่จะมานมัสการกราบไหว้ท่านครับ ได้มีที่พักร่มกันนะครับ กันแดดกันฝนได้ครับเป็นศาลา หลังใหญ่ครับ คุมพื้นที่รอบอิฐตัวหนอนนี่นะครับ
เฮิงเศร้าแล้วเพิ่งอ่ะ